สัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับกับพี่อ๋องนะครับผู้เอกภาวินสุนทราภิชาติผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายตราสารทุนแปดบริษัทหลักทรัพย์ไผ่สวัสดีครับพี่อ๋องครับ สวัสดีครับพี่อ๋องครับ อืม ได้ยินไหมฮะพี่อ๋องครับทางผมไม่ได้ยินเสียงพี่อ๋องนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินแล้วครับชัดเจนครับพี่อ๋องครับ
ครับผม
บรรยากาศตอนเย็นนะฮะยังเหมือนเมื่อเช้าไหมครับพี่อ๋องเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเงียบเหงานิดนึงไหมฮะ
ก็มัน มันก็เป็นความผันผวนด้วยอะนะครับ อืมตามที่
ครับ
คือ คือช่วงที่มัน มันผันผวนน่ะนะครับ มันจะเป็นประมาณแบบช่วงปลายๆรอบ
ครับ
สังเกตไหม เออ ตอนที่มันผันผวนอะ แบบอันเนี้ยมันจะเป็นช่วงประมาณแบบช่วงคาบเกี่ยวระหว่างแบบ แบบจบขึ้นสาม สะบัดขึ้นสี่ แล้วห้าจบอย่างเงี้ย
อืม
เออ มันคือแบบปลาย
ครับ
ปลายขึ้นสามต่อด้วยสี่ห้าเนี่ย
อืม
มันจะ มันจะผันผวนนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนแบบมัน
ครับ
มันจะเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ เออ ไม่ว่าจะเป็นแบบจากขึ้นเป็นลงหรือลงเป็นขึ้นนะ เออ เราสังเกตดูคือมันจะค่อนข้างสะบัด เขาเรียกสะบัดนะครับ เออ มันฟาดงวงฟาดงาประมาณนี้แหละ
ฮะ
นะครับ ก็ เอ่อ ตัว ตัว ตัวตลาดนะครับ ก็เราก็จะเห็นแล้วว่ามัน คือถ้ามีปัจจัยอะไรที่มันเป็นกระตก เป็น เป็นลบหน่อยอ่ะ อืม ทุกคนก็พร้อมที่จะขาย ขาย ขายออกมานะครับ อืม อย่างเช่นวันนี้ก็เหตุไอตัวเรื่องการปะทะกันนะครับ บริเวณชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย
ครับ
มันก็ เอ่อ สร้างเซนิเมนต์ลบนะครับ กดดันตัว
ครับ
ตัว ตัวตลาดหรือว่าแรงขายเข้ามา เพราะว่าดัชนีมันก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวเลยคือรอให้ผลเจรจาการค้าไทยสหรัฐออกมาครับ
ครับ
ก็จะเป็นไคลแม็กซ์ละ เออ อันนี้มันจะเหลือเรื่องเดียวเองตอนนี้นะครับ ที่ ที่ตลาดรอ รอผลอันนี้อยู่นะครับ อืม แล้วก็ เอ่อ ทำให้มันก็ยังเป็นแบบประมาณชุดขึ้นสี่เพื่อแบบรอ รอจบขึ้นห้านะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าไม่ผิดคือ เอ่อ เซ็ตเนี่ยมันแถวหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองเจ็ดอ่ะ เออ น่าจะจบสามไปละ เออ ทำแบบทำห้าของสามจบไปละ อันนี้กำลังพักขึ้นสี่นะครับ พักขึ้นสี่อยู่ก็จะแกว่งระหว่าง ระหว่างแถวกรอบล่างนะ กรอบล่างมีประมาณแถวพันสอง
ครับ
หรือสักประมาณหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะ กรอบล่างนะครับ กรอบบนก็นั่นแหละ ที่บอกติดตรงนี้แหละ หนึ่งหนึ่งสองสองเจ็ด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ เออ จะ จะ จะแกว่งเนี้ยไป ไป ไปสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นแบบ ต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้านะครับ ก็พอดีกับ เอ่อไม่รู้เราจะได้ได้ได้จบเจรจาหรือเปล่า หรือว่า
อืม
เอ่อยังไม่จบแล้วก็ คือตอนนี้มันมีมันมีมันมีสองประเด็นนะเออที่มันก็ยังทำให้ตลาดมันผันผวนอยู่
ครับ
จะเป็นเรื่องเจรจาเจรจาการค้าหนึ่งคือเราอ่ะเราจะจบดีลได้ไหม นะครับ อันที่สองคืออ่าตัว ตัว deadline ที่ทำให้อ่ะหนึ่งสิงหาครับ เออมันจะมันจะขยายไปอีกไหมนะครับอันนี้เป็นเป็นเอ่อสองเรื่องที่ที่รออยู่นะครับ
อืม
อ่าก็ ถ้าจบเรื่องนี้เมื่อไหร่ก็ตลาดก็มีโอกาสจะจะน่าจะเป็นภาพกลับมาปรับฐานนะเออหรือว่าลงมา low เดิมเลย อืมซึ่ง ซึ่งซึ่งถ้าไม่ผิดนะ อืมไม่ผิดเนี่ยให้ไปดูเงินบาท
ครับ
นะครับที่แข็งแข็งอยู่เนี่ย ที่แข็งแข็งอยู่เนี่ย อ่า มีโอกาสย้อนกลับขึ้นมาอ่อนหากรอบบนเดิมเลยนะมันทำแบบ sideway เลยเหมือนเหมือนภาพเซตเดะเลย
ครับ
เออเหมือนจะเหมือนภาพเซตเดะเลยคือตอนนี้มันมันอยู่ประมาณสามสอง นะครับสามสองมันเริ่มแบบคือ คือเริ่มตื้อๆละคือไม่แข็งไปกว่านี้ละ นะครับเออ แล้วเดี๋ยวอ่ะมันอาจจะกลับข้างนะเป็นกลับมาอ่อนเลย กลับมาอ่อนเลยเออหากรอบบนเดิมไม่รู้เท่าไหร่ประมาณสามสี่บาทนู่นนะ
อ๋อ
นะครับเออซึ่ง
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นประเด็นทำให้โฟมันออก นะเออเป็นประเด็นที่ทำให้โฟมันออกนะครับ
ครับ
ซึ่ง เอ่อที่มันจะเป็นประเด็นว่ามันจะอ่อนเนี่ยมันจะอาจจะมีแบบสัก อย่างเช่นเอ้ยเราลดดอกเบี้ยหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันที่หนึ่งนะครับเอ่ออันที่สองคือ เอ่อ จี ดี พี นะครับ จี ดี พี ไตรมาสไตรมาสที่สองนะครับซึ่งน่าจะเป็นเดือนสิงหากลางเดือน เออนะครับ ซึ่งก็น่าจะ ไม่เห็นการเติบโตอะนะครับอันนี้อาจจะเป็นสอง
อา
factor ที่ทำให้บาทมันกลับมาอ่อนนะครับ จริงๆตอนนี้บาทมันเก่งนะคือเอ่อดอลลาร์มันมันแข็ง นะครับเอ่อแต่บาทไม่อ่อนนะครับแต่แต่รอบหน้า loop หน้าน่าจะกลับมาอ่อนนะเพราะนั้นจะต้องระวังภาพเอ่อตลาดเนี่ยแหละนะครับที่ มันก็ยังเหมือนกับยังมียังมี downside อยู่นะครับเพราะว่าเอ่อจริงปัจจัย
ครับ
พื้นฐานมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยมันขึ้นมาด้วย hope เรื่องของเจรจาการค้า
อืม
เออนะครับก็ ตอนนี้ยังยังยังไม่ลงนะครับเออแต่ต้องเตือนกันก่อนก็เป็นภาพของการแบบ เป็นโอกาสในการแบบขายในราคาที่ดีอ่ะอืมที่เขียวอย่างเงี้ยเออก็เป็นจุดในในการขายอย่างเงี้ยนะครับเริ่มแบบเอ่อกระชับพอร์ตขึ้นนะครับลดหุ้น hold cash แล้วก็รอไปรับใหม่ข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเอ่อตัวตัวกลยุทธ์ข้างหน้านะครับหรือเอาลูข้างหน้าที่มอง
ครับ
ส่วนหุ้นก็ยังไม่มีนะเน้นลดพอร์ตกระชับพอร์ตนะครับ
ครับ
เอ่อ SET fifty Future เนี่ยเป็น เป็นเป็นเป็น short นะครับ ก็แนวเดิมเลย
ครับ
คือ เอ่อแนวเจ็ดเก้าศูนย์ขึ้นไปอ่ะเป็นโซน short นะครับ แล้วก็สูงกว่า high วันนี้ทำไว้ก็คือที่บริเวณแปดร้อย แปดร้อยจุด ใช้เป็นจุด cut loss นะครับ ด้านล่างมีสักประมาณโซน
ครับ
โซนเจ็ดเจ็ดศูนย์ โซนเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ เป็นจุดในการ ในการรอปิดทำกำไรนะครับ
อืม
ส่วนส่วนทองคำเนี่ยก็ เอ่อน่าจะเป็น long นะ เพราะว่าลงมาน่าจะไปปลายรอบละ
อืม
ถ้าจะ bet เลยก็ตรงนี้เลยอะแล้วก็ ต่ำกว่า ต่ำกว่าสามสามหกศูนย์ cut loss อืมต่ำกว่าสามสามหกศูนย์ cut loss นะครับ ด้านจุดปิดนะครับ ตัวจุดปิดเนี่ยก็จะมีโซน อ่าสามพันสี่ร้อยขึ้นไปอ่ะเนาะเออมีสัก สามสามสี่สองศูนย์สามศูนย์อย่างเงี้ยก็ได้ จำง่ายๆสามสี่สองศูนย์สามสี่สามศูนย์
อืม
สามสี่สี่ศูนย์ประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อืมถ้า จี โอ ยู ก็บวกไปประมาณ สามสิบสาม
ครับ
เอ่อบวกไปประมาณสามสิบสามนะครับจากจากแนว เอ ยู ที่ให้
ครับ
ครับผม
ก็เป็นฝั่งหน้า long นะฮะสำหรับตัวทองคำนั่นเองนะพี่ๆนักลงทุนครับเป้าอยู่ที่จุดปิดเนี่ยนะฮะตัวเป้าเนี่ย สามพันสี่ร้อย แล้วก็นับไปทีละสิบจุดนะฮะ อ่า สามพันสี่ร้อย สามพันยี่สิบ เนาะแล้วก็ สามสี่สามศูนย์ สามสี่สี่ศูนย์ นะฮะ นี่ก็คือเป็นหน้าของทองคำนะฮะที่แนะนำให้เปิดลองนะครับผมแล้วก็ต่ำกว่า สามสามหกศูนย์ ก็ให้วาง stop loss นะฮะ ส่วนหุ้นนะพี่ๆนักลงทุนก็ตามที่พี่อ่องได้แนะนำไปตอนเช้านะครับว่าวันนี้น่าจะไม่มีหุ้นอะไรที่จะแนะนำให้ซื้อนะเพราะว่ามีแต่แนะนำให้ปรับพอร์ตนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าใครกำไรแล้วหรืออะไรเนี่ยก็แนะนำให้ขายนะเพื่อเป็นการปรับพอร์ตแล้วก็ลงไปรอรับในด้านล่างนั่นเองนะครับนี่ก็คือคำแนะนำจากพี่อ่องนะครับผมอ่า อ่า ขอถามคำถามนิดนึงนะพี่อ๋องฮะ บี เอช บวกสวนตลาดเข้าซื้อราคาแถวนี้ยังได้อยู่ไหมฮะ
บี เอช ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นแค่ดีด rebound สั้นๆนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
คือความจริง ตัว กลุ่มโรงพยาบาลอ่ะมัน มัน ระดับ พี อี อ่ะมันเปลี่ยนไปละ มันไม่ได้เทรด พี อี แบบ เท่าไหร่อ่ะยี่ยี่สิบกว่าเท่า
ฮะ
เกือบสามสิบเท่าเหมือนแต่ก่อนอ่ะ เพราะว่ามัน earning growth มันแทบไม่มีเลยอ่ะนะครับ
ครับ
ทำให้ เอ่อตอนนี้ราคามันลงมาแล้วเยอะจริง แต่ว่า ระดับ พี อี มันก็ยังถือว่ายังยังไม่ได้ถูกนะ
อืม
เออมันมันต้องประมาณแบบอย่างอย่างไอตัวเนี้ย บี เอช อ่ะ เอ่อ พี่ว่ามันราคามันต้องประมาณสัก ใกล้ๆร้อยบาท
ครับ
เออหรือไปดูได้ครับมันมันเป็น sideway นะไอ้ weekly chart อะ บี เอช น่ะ เออมันกรอบล่างมันมีประมาณเก้าสิบบาทนะ
ครับ
เออถ้าใครไปดู weekly chart ดูมันจะเป็นแบบ sideway เลยนะครับมันมีเป้ากรอบล่างอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อคือกลับกันนะเด้งมามันต้องเป็นจังหวะในการลดพอร์ตขายปรับพอร์ตนะครับตอนนี้เอ่อ
อืม
ถ้าให้พูดคือได้ไม่คุ้มเสียซื้อตอนเนี้ยมันมัน upside อีกนิดเดียวเองแล้วก็ขณะที่
อืม
downside ข้างล่างบานเลย อืมครับผมครับเน้นเหมือนเดิมกระชับพอร์ตลดพอร์ตครับ
อ๋อ อ่ะเน้นเป็นอ่าลดพอร์ตนะฮะตอนนี้ บี เอช นะฮะก็ได้ไม่คุ้มเสียนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็วิ่ง sideway ออกข้างนั่นเองนะครับพี่ๆนักลงทุนครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับพี่อ๋องวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็เป็นคำแนะนำจากทางพี่อ๋องนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องเน้นการลดพอร์ตเป็นหลักนะฮะเพราะมุมมองของพี่อ๋องเนี่ยก็มีมุมมองทางด้าน bias เป็นทางฝั่ง short เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะซึ่งอ่ะตอนนี้เนี่ยก็มองนะครับว่าเฮ้ยหุ้นไทยเนี่ยมันจะได้จังหวะแล้วนะในการที่จะต้องมาปรับพอร์ตแล้วก็ลงไปรอรับแถวด้านล่างนะฮะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะทำการเข้าซื้อนั่นเองนะครับอ่ะก็ต้องติดตามกันไปสำหรับตัวตลาดนะฮะ